ครับ สวัสดีครับ บริเวณสี่แยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอเวียงชัยนะครับ ด้านขวาไปอำเภอพญาเม็งรายนะครับ ถนนที่ใช้ก่อนนะครับ ไปหนองหลวงและไปบ้านดอนนะครับ แต่เราจะไปตามถนนใหม่นะครับ ใหม่นะครับ ตรงนะครับ ตรงไป ลัดไปเขตอำเภอขุนตาลนะครับ ครับ รอการไฟแดงนะครับ เปิดแล้วนะครับ ครับ ไปตามเส้นทางถนนนะครับ เป็นถนนเกรดดีนะครับ สำหรับการเดินทางเชียงของเชียงรายนะครับ มุ่งหน้าจะมีสะพานลอยนะครับ สะพานลอยนะครับ เป็นถนนลัดนะครับ ของอำเภอเวียงชัยกับ ก็ในเขตเวียงชัยเช่นกัน ทางลัดนะครับ ลัดบ้านดอนนะครับ เป็นทางลัดบ้านดอนนะครับ แต่เส้นนี้ก็มีถนนใหม่อีกครั้ง เป็นลัดบ้านดอนเช่นกันนะครับ ถนนเส้นนี้มีผู้โดยสารแต่งจากเชียงของ พญาเม็งราย เชียงรายนะครับ มาเส้นนี้นะครับ ผมนั่งโดยสารมาสองสามครั้งนะครับ ไปเส้นนี้นะครับ ไม่ไปผ่านบ้านดอนนะครับ บางครั้งก็สลับ บางครั้งก็ไปพญาเม็งรายนะครับ บางครั้งไม่ผ่านนะครับ ไปทางลัดเส้นนี้นะครับ ทางลัดโดยตรงนะครับ ไม่ไปพญาเม็งราย ก็อยู่ที่สถานการณ์ ผู้โดยสารเปิดนะครับ เป็นผู้โดยสารสำหรับพญาเม็งรายนะครับ ชื่อนะครับ แต่อยู่ที่สถานการณ์ลูกค้าจะมีตัวพญาเม็งรายอย่างไรนะครับ แต่บ้านดอนไม่ ไม่ไปนะครับไม่ไปนะครับผู้โดยสารไม่ผ่านนะครับบ้านดอน แต่พญาเม็งรายอยู่ที่ ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องผ่านมาพญาเม็งราย ตัวเมืองอำเภอพญาเม็งรายก็ต้องผ่านนะครับ ถ้าเส้นลัดไม่มีก็ตรงนะครับ ตรงบริเวณ สี่แยก ตำบล แม่เปานะครับแม่เปานะครับแม่เปา เราอยู่ในเขต บ้านผางามนะครับ เขตผางามนะครับ มุ่งไปพญาเม็งราย ครับบริเวณที่ทางลัดแล้วนะครับ มีตัดบ้านดอนนะครับ บริเวณผางามนะครับบริเวณเทศบาลผางามนะครับ ถนนเส้น นี้ออกแบบ การลัด ถนนที่เดิมนะครับ แต่ขณะนี้เป็น ถนนเดิมนะครับไปตามเส้นใหม่เนี่ย ซ้อนนะครับตรงนี้นะครับซ้อนอยู่นะครับ แต่บางทางลัดก็มีที่ผ่านมาสักครู่นะครับลัดมาแล้ว ตอนนี้มาตามถนนเดิมนะครับปรับปรุง เป็นถนนใหม่ เราอยู่ในเขต หมู่บ้านร่องห้านะครับ ตำบลผางามนะครับ ในเขตตำบลผางาม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับ ตามถนนนะครับ มีการหาโฆษณา อยู่ในระหว่างโฆษณานะครับ หาเสียงนะครับ ตามป้ายนะครับ การเลือกตั้งก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ เลือกตั้งบริเวณที่กำหนดนะครับ จะมีไปรษณีย์ส่งไปถึงที่บ้านนะครับ เราต้องเคารพกฎกติกามารยาท กฎกติกาบ้านเมืองนั้นๆ นะครับ ต้องไปเลือกตั้งนะครับ ใช้สิทธิ์นะครับ ใช้สิทธิ์ ถ้ายกเลิกอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ต้องติดงานไม่สามารถเลือกตั้งก็ต้องไปมีกำหนดไว้นะครับ ครับ บริเวณบ้านสบเปา อยู่ในเขตอำเภอพญาเม็งรายแล้วนะครับ ผ่านมาสักครู่นะครับ เทศบาลตำบลแม่เปานะครับ แล้วถึงถนนถึงแยกนะครับ ที่ตัดนะครับ ถนนตัดนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอพญาเม็งรายตัวเมืองนะครับ แต่ถ้าตรงก็คือทางลัดนะครับ ไปอำเภอขุนตาลนะครับ เป็นถนนสี่เลน ถนนขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปอำเภอพญาเม็งรายหรืออำเภอเทิงนะครับ ถ้าตรงตามถนนก็ถึงขุนตาลเช่นกันนะครับ แต่ตรงไปคือทางลัดนะครับ เพื่อไปมุ่งสู่ถนนหมายเลขทางหลวง 1020 นะครับ เพื่อกลับไปที่อำเภอเชียงของ หรือหมายเลข AH3 นะครับ ถนนการท่องเที่ยวนะครับ เศรษฐกิจ ไปเชียงของมีสองทางนะครับ ถนนใหม่นะครับ คือเส้นนี้นะครับ ที่ใหม่ประมาณปีที่ผ่านมานะครับ เส้นนี้นะครับ ต้องใช้เวลาการก่อสร้างนะครับ หลายทอดนะครับ เนื่องจากติดขัดการก่อสร้างล่าช้านะครับ แต่ถนนอีกเส้นหนึ่งที่ลัดอำเภอเชียงของนะครับ เชียงรายนะครับ ก็คือ 1063 นะครับ ถนนเชียงรายสนามบิน หรือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ไปเวียงเชียงรุ้งนะครับ ข้ามแม่น้ำกก เข้าเขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ ผ่านไปก็อยู่ในเขตอำเภอขุนตาล แล้วข้ามสะพานในเขตอำเภอแม่จันนะครับ ก็ตรงไปก็อยู่ในเขตอำเภอเชียงแสนนะครับ และข้ามสะพานแม่น้ำกกครั้งที่ 3 นะครับ และก็เลี้ยวขวาไปอำเภอเชียงของนะครับ ตามเส้นทางถนนเดิมนะครับ แต่ก่อสร้างใหม่ ซับซ้อนนะครับ หมายเลขเป็นสร้างถนนใหม่ เพื่อทำให้ตรงนะครับ แต่ให้มีซับซ้อน ถนนเดิมก็ตามเส้นเดิมนะครับ ถ้าเป็นถนนใหม่นะครับ จะตรงนะครับ ไม่คดเคี้ยวนะครับ ไม่คดเคี้ยวมากนะครับ จะตรงลักษณะนี้นะครับ ตรงดิ่งนะครับ เป็นเพื่อการท่องเที่ยว ชมบรรยากาศ ขณะนี้นะครับ